สวัสดีครับ FC ของช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็มาพบมาเจอกันทุกวันนะครับ วันละคลิป สอง คลิป แล้วแต่โอกาสนะครับ โอกาสคือไม่ถึงแอดมีเวลาสักเท่าไหร่ที่จะมารีวิวให้แอด รีวิวให้ FC เพราะแอดเลิกจากงานประจำมาก็เออ ก็ก็พยายามจะเร่งรีบจัดทำคลิปให้ FC ได้ชมกันนะครับ อย่างต่อเนื่องทีเดียวทุกวันเลย FC ทุกวันนะครับ แล้วอ่านคอมเมนต์ของแอดเอ่อ <coughs> ขอไปแอดอ่านคอมเมนต์ของ FC ทุกคลิปนะอ่าทุกอ่าทุกคอมเมนต์ FC ขอมานะครับ ขอมาอย่างคลิปนี้นะครับอขอใบตรวจของจักรเพชรมานะครับ ซึ่งแอดก็จัดให้นะครับในการจะรีวิวให้ FC ได้ชมกันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับที่ขออของใบตรวจคัมภีร์นะครับ ซึ่งแอดก็จะรีวิวต่อต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะครับ FC ว่าใบตรวจคัมภีร์เนี่ย งวดที่ออก เจ็ดเจ็ดเก้าสองสาม ต้นฉบับแอดหายนะครับ ไม่รู้หายไปไหน นึกไม่ออกว่าหายหายยังไงหายไปไหนนะครับ ก็เลยในการรีวิวถ้าคลิปต่อไปรีวิวใบตรวจคัมภีร์เนี่ย ไม่มีไม่มีใบเก่านะครับ มีแต่ใบอันเนี้ยเนี่ยสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งเนี่ย ซึ่งก็ไม่ต่อเนื่องนะครับ จะรีวิวเน้นรีวิวของใหม่เป็นหลักนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ยังเนื้อหาสาระก็ยังเต็มๆเหมือนเดิมเพราะแอดก็เอา เอาสูตรของแอดที่ทำไว้แล้วเรามาใส่ในใบตรวจคอมเมนต์เห็นความเห็นคิดเห็นส่วนตัวของแอดใส่เข้าไปด้วย ส่วน FC จะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ในวิจารณญาณในการรับชมของ FC เองด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ ก่อนอื่นที่จะทำให้ FC ได้ชมมันก่อนเอาลืมเปิดไฟ นะครับ แอดก็ต้อง ก็ก็บอกซ้ำย้ำเตือนทุกครั้งไปก่อนทำคลิปนะครับ แล้วก็ทำตามกฎกติกาของช่องเนาะนะครับคำเตือนนะครับ ถึงจะเป็นการรีวิวไว้ตรวจก็ต้องมีย้อนหลังให้ FC ได้ชมเนาะเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้ <coughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC นะครับก็ฝากนะครับฝากที่ FC เข้ามาชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับลูกกระดิ่งกดเข้าไปเลยครับจะได้เข้าชมในคลิปที่แอดได้รีวิวให้อย่างต่อเนื่องมี FC บางท่านหรือหลายๆท่านด้วยนะครับที่แอดได้ลงคลิปไปแล้วแต่ FC ยังไม่เจอก็คอมเมนต์ขอมาแอดก็คอมเมนต์ตอบไปนะครับก็เข้าไปชมได้เลย ที่สำคัญคือ fc ต้องกดรูปกระดิ่งนะครับถ้าไม่กดรูปกระดิ่งนะจะไม่ขึ้นแจ้งเตือนให้ให้ fc ได้รู้ว่าแอดได้ลงโพสต์ให้แล้วนะครับสำคัญมากนะครับ fc กดที่รูปกระดิ่งเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือน แอดโพสต์ปั๊บก็ คลิปนี้ก็จะขึ้นอยู่ที่แจ้งเตือนอยู่ที่โทรศัพท์ของ fc แต่ละท่านเลย ตามนี้นะครับแนะนำ fc แบบนี้เลยนะครับ กดที่รูปกระดิ่ง เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ฝากนะครับมีโฆษณาเด้งเข้ามาเข้าไปชม แล้วก็ช่วยชมโฆษณาแอดด้วยนะครับรบกวนรบกวนอย่ากดข้าม จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง fc นะครับ ว่าแล้วแอดก็ ไปต่อเลยนะครับ สามฉบับนะครับคัดออกหนึ่งนะครับ <laughs> เอาแค่สองฉบับ ย้อนหลังหนึ่งเดินหน้าหนึ่งแค่นั้นพออาจจะมีมาแจมบ้างนะครับ บางอาจารย์ที่เอามา ฉบับที่สามมาแจมเริ่มต้นกันเลย เลขที่ออกนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับ ออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามเนาะเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ย ตรงเนี้ยแค่ fc ดูตรงเนี้ย fc ก็ถูกแล้วนะครับถูกหวยแล้ว ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับ เป็นยังไงนี่ อันนี้เด่นห้าตัวนี่แปดหกสี่ห้าเก้านะครับแต่มาดูตรงนี้ สองกับสามนี่นี่ เข้าเต็มเต็มเลย fc สอง สามอ่าเดี๋ยว fc จะจะอาจจะไม่เชื่อแอด อ่าที่ผ่านมา fc ใหม่จะยังไม่ยังไม่เห็นนี่ fc เก่าน่าจะเห็นละแอดขอขยายให้ตัวใหญ่ๆหน่อย นะครับนี่เห็นไหม งวดที่ออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งอ่ะ เนี่ยอย่างที่แอดบอกก็ดูตรงนี้ก็ถูกก็ถูกหวยกันแล้ว fc เนี่ยเห็นไหม สองศูนย์เก้า สามตัวบน เต็มเต็ม นะครับ แถมห้าอีกด้วยนะครับแล้วก็มาจับกับหนึ่งตรงนี้เห็นไหม ถูกทั้งล่างทั้งบนไปเลยไม่ต้องไปดูทั้งหน้าหรอกนะครับ fc จะบอกอย่างนี้นะครับอันนี้คือของจริงนะครับ fc ใหม่ คงได้เห็นกันแล้วนะครับอันนี้งวดสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง งวดนี้เจ็ดเจ็ดเก้าสองสามก็เข้าอีกเนี่ยสองสามเต็มเต็มนะครับ แล้วไม่มีชนไงถ้าถ้าไม่มีชน <coughs> ถ้าเลขไม่มีชนก็แสดงว่าเขาเข้านะครับ จับกันเองเนี่ยจับกันเองได้ ตรงนี้จับตรงนี้ก็ได้นะครับ งวดนี้ก็เข้าที่สองกับสามมาดูงวดใหม่ครับงวดใหม่มาแล้วนี่มาแล้ว นี่ครับงวดใหม่จากเพชรใบเขียวนะครับ จากเพชรใบเขียวเนี่ยเรียงเบอร์จากเพชรใบเขียวนะครับแม่นใช้ได้เลย fc นะครับ อันนี้ของอาจารย์ของแม่นางกวักมหาลาภทรัพย์แสนล้านนะครับ เลขโชคลาภให้ศูนย์กับหนึ่ง งวดใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ที่จะออกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่วนอันนี้ดวงเพชรเศรษฐีนะครับห้าตัวนะครับหกเจ็ดสองศูนย์สามนะครับ ชนตัวไหนชนศูนย์นี่ fc ชนแล้วมานะครับชนแล้วมา สังเกตตัวชนนะครับ สังเกตศูนย์ให้ดีงวดนี้ แอดให้มองไปทางล่างเลยนะครับศูนย์นี่ให้มองลงล่างเลยนะครับ ให้วิ่งลูดยังได้เลย FC นะครับแอดจะบอกว่างี้ จะบอก FC วิ่งลูดศูนย์ล่างไปเลยนะครับ ถ้าเชื่อแอดก็ เอาจัดไป ถ้าไม่เชื่อก็มองผ่านไปนะครับฟังผ่านไปแค่นั้นเนาะ FC แล้วมาดูนะครับเนี่ยจับชุดกันได้ด้วยนะศูนย์หกนะครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดแล้วแต่ แต่ถ้าศูนย์ก็ไม่จับกันกับในในกลุ่มนี้ นะครับ ก็จะต้องติดศูนย์ล่างแน่นอนนะครับวิ่งลูดไปเลยนะครับส่วนตัวอื่น สองอีกหนึ่งตัวแอดแอดจะแนะนำ FC เพราะแอดดูในสูตรของแอดแล้วนะครับสองแล้วก็หกนะครับ ให้จับไว้ศูนย์ สอง หกนะครับแต่ศูนย์นี่แอดคัดลงล่าง แต่สองกับหกนี่แอดคัดไปขึ้นบนแล้วก็จับชุดสอง หก หก สองไปเลยนะครับ สอง หก หก สองไปเลยก็อย่างที่บอกนี่เห็นไหมล่ะงวดสองศูนย์เก้าเนี่ยว่าแล้วก็หยิบมาให้ดูอีก นี่ครับศูนย์ เก้านะครับสองนี่หลักร้อย ศูนย์ เก้าเห็นไหมครับ สอง ศูนย์ เก้านะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดังนั้นเรามาดูนี่ เนี่ยเจ็ด สอง หกเออมันจะเป็นซ้ำอีกงวดได้ไหมล่ะ งวดงวดออกสองศูนย์เก้านี่สอง ศูนย์ เก้าแบบนี้งวดนี้ก็เจ็ด สอง หกนะครับ ศูนย์ก็อาจจะเป็น ศูนย์ ศูนย์ไหม <laughs> เออเออเดี๋ยวจะ แอดพูดเล่นๆเดี๋ยวจะเป็นจริงอีกนะ นะครับ ไม่แน่นะ FC เขาเจาะมาได้หมดแล้วนะ ศูนย์ ศูนย์ก็เป็นได้ใน FC จะทำเล่นไปนะครับ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือแค่ สองอาจารย์หน้าแรก เอามาดูนะครับมาดูต่อไปมาดูต่อไป แอดคลี่เลยนะครับแอดขอคลี่เลย ขอคลี่คลี่เลยคลี่เลยคลี่ให้เห็นชัดๆขออภัย FC นะครับนี่ คลี่เห็นชัดๆนี่งวดใหม่ล่าสุด FC นี่ ที่แอดอยากจะบอกว่าไง มาดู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 ครับ นี่งวดออกเมื่อกี้นี่เลยออกเมื่อกี้นี่เลยนะครับ งวดตะกี้นี่เลยนะครับ เจ็ดเจ็ดเก้าสอง สามนะครับ อ๋องวดนี้ไม่ไม่งวดนี้ไม่ได้จับชุดกันเองนะครับ งวดนี้เข้าแต่ตัวเด่นเด่นรองเลยนะครับ เด่นเด่นมากไม่เข้ามาเข้าเด่นรองสามเข้าล่างเจ็ดเข้าบนนะครับ แต่ไม่ได้จับชุดกันนะครับ อ่าไม่ได้จับชุดกัน จับงี้ได้ไหมเราเจ็ดเก้า เนี่ย เนี่ยจับงี้ได้ไหมเราเนาะ เจ็ดเก้า <laughs> เออเออ นั่นแหละ เออก็หมดแล้ว <laughs> เออนะครับเอามาดูงวดไหนงวดใหม่นี่งวดใหม่งวดใหม่งวดใหม่นะครับ งวดใหม่นี่หกแปดตัวเด่นนะครับเด่นมากแล้วก็เด่นรองหนึ่งสองสามห้าเห็นไหมเรานี่มีหกกับสองใน FC นะครับนี่เห็นไหมครับ บนนะครับบน FC บน หกสอง หกสองสองหกนะครับ แอดให้มองแค่นี้เลยนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องมอง มองสองตัวแค่นี้ หกสองสองหก FC บน นะครับ แอดทำเครื่องหมายก็ได้เออเดี๋ยว FC จะไม่เชื่อ นะครับ ทำเครื่องหมายให้ก็ได้นะครับ <laughs> บนนะครับเนี่ย เลขหกเนี่ย เลขสองด้วย สองก็บนนะครับ นี่ แล้วก็จับกันอย่างนี้เลยนี่นี่ หกสองสองหกนี่นะครับ ลองดูนะ FC ลองดู นะครับ เชื่อแอดก็ตามไม่เชื่อก็ผ่านไป ต่อมาต่อมาต่อมาข้างล่างเลย FC ข้างล่างเลย นะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เราขยายเต็มได้ไหมเนี่ย ขยายเต็มก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ FC เนาะเนี่ยเห็นชัดกันอยู่ เอาเต็มเลยนะ FC เอามาดูครับหมดก่อน เจ็ดเจ็ดเก้าสองสามนี่นะครับ เจ็ดเจ็ดเก้าสองสาม เทพ เทพไข่ให้โชคเลขสั่งรวยผิดนะครับ มาเข้าให้ไปรวยรัดเอ้ยให้ไปรวยหวยรัดนะครับเข้าสองนะครับให้เด่นสองกับหนึ่งเข้าสอง นะครับ งวดนี้ ฝั่งนี้นะครับพอใหญ่ให้โชคนะครับ ดาวเหนือดาวใต้นี่ครับมาเข้าเด่นสองนะครับ มาดูตรงนี้นะครับกุมารทอง กุมารทองโชคลาภนะครับกล้าท้าพิสูจน์ดวงเด่นหนึ่งดวงดับสาม อย่างที่แอดบอกเห็นไหมเนี่ยแอดกาทิ้งคำว่าดับเนี่ยแอดกาทิ้งเลย นะครับ นะครับต้องเขียนว่าเด่นแทนเห็นไหมดวงเด่น นะครับไม่ใช่ดวงดับดวงเด่นนะครับ หนึ่งกลับมาดับเห็นไหมล่ะเขาบอก อ่า อ่าเขาบอกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเด่นสามดับ แต่แอด ค่าตัวดับออกให้เป็นสามเด่น นี่ แล้วก็หนึ่งดับเห็นไหม เนี่ยกลายเป็นเด่นสามฝั่งนี้เด่นสองก็จับมาสองสามสามสอง สองสามตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่มาดูงวดใหม่งวดใหม่นี่งวดใหม่นะครับ งวดใหม่นี่ นะครับดูฝั่งไหนก่อนดูฝั่งนี้ก่อนเทพไข่ให้โชคนะครับศูนย์กับเก้านี่จับกันเลยเนี่ยสองตัวนี่นะครับ จับกันเลยนี่ นะครับล่าง นะครับล่าง จับกันเลยเนี่ยจับกันเลยนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าล่าง อันนี้ก็ล่างนะครับ หกนี่บน ศูนย์นี่ล่าง เออเนี่ย เนี่ย เจ็ดอันนี้ ไม่กล้าฟัน นะครับ เจ็ดกับห้านี่เปอร์เซ็นต์มาน้อยนะครับน้อย เอาศูนย์นี่ นี่ศูนย์ล่าง แอดชี้ชัดให้เลย หกบนนะครับ แค่นี้นี่ เออแค่นี้ นี่จะให้ FC ได้เอาไปพิจารณากันนะครับ นี่คือที่แอดกันกรองมาแล้วจากสูตรแอด แล้วก็เอามา ผสมผสานกับใบตรวจ ที่รีวิวให้ FC ได้ชมณตอนนี้นะครับ ตามนี้ เดี๋ยวดูด้านในก่อนนะครับ FC เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแคปกันนะครับเดี๋ยวค่อยแคปกัน นะครับ เดี๋ยวรีวิวใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยว แอดจะบอกให้แคปกันนะครับรีวิว เอาตรงนี้ก่อน สองข้างไม่มีอะไรนะครับเป็นสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ย้อนหลังนะครับ นี่ครับ วันนี้ให้เด่นหลักร้อยน้อยจังเลยสี่กับเก้าเห็นไหมครับ FC เนี่ยสี่กับเก้าเด่นหลักร้อยแต่แอดไม่ได้มองเป็นหลักร้อยนะแอดมองเป็นตัวเด่นสิบหน่วยไปนู่นแหละนะครับ นี่งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวพับก่อนดีกว่า เนี่ย งวดที่ผ่านมา เด่นหนึ่งกี่ตัวห้าตัวไม่ได้เข้าเลยนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเข้าที่เจ็ด นะครับเนี่ยเขียนก็ได้เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ นี่ครับสองสาม เนี่ยเห็นไหม FC ไม่ได้มีหลักร้อยเลยเห็นไหมแต่มาเข้าหลักหน่วยหลักสิบแทนนี่เห็นไหมล่ะเนี่ย แอดถึงบอกว่าเอามาเป็นหลักสิบ หลักสิบหน่วยบนล่างจะดีกว่าอันเนี้ยเข้าล่างเห็นไหม นะครับ อ่ะนี่ ก็ทำนี่ซะเลยก็จบข่าวเห็นไหม FC เนี่ยแล้วก็มาเข้าเนี่ยสองสามเนี่ย นะครับ แอดเต็งว่าสองเก้า มาออกสองสาม เออ เอามาดูตรงนี้ก่อน FC มาดูตรงนี้ก่อนของใหม่นะครับ เด่นร้อยสี่กับเก้า แอดไม่ไม่ไม่มองว่าร้อยแอดมองว่า เด่นล่างสิบหน่วย นะครับเก้า นี่ นะครับ นี่เราก็ชุดนะครับจากชุดนี่แอดเห็นแล้วนี่ตัวที่แอด เล็งไว้นี่สองหกบน หกสองสองหกนะครับ แล้วก็ไล่มา หมด มีชุดเดียวที่แอดเล็งไว้ นะครับ ป่องทัวร์จบไปมาดูอาจารย์ทักษิณนะครับนี่ อาจารย์ทักษิณมาดูอันนี้สองหกนี่ เจออีกแล้วเนี่ย บน นะครับ ไล่ไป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 จบชุดเดียวเช่นกัน ถอยมาดูอีกนี่ถอยมาดูอีกออมสิน แต่แอดก็อย่างที่บอกหลายหลายงวดละแอดก็จะไม่มองว่าเป็นออมสินแอดมองว่าเป็นรัฐบาล เนี่ยแล้วเขาบอกออกวันที่สิบหก คือออมสินเขาจะออกเดือนละครั้งเขาไม่ได้ออก เดือนละสองครั้งเหมือน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเอามาดูงวดเก่านี่งวดเก่า ออมสิน นะครับสอง ออกสองสามเนาะสองสาม สองสาม แอดแอดไปเต็งหกไม่เข้านะครับ เข้าสองตัวเดียว หน่วยนี้ สองแอดมองลงไปบนเอ้ยมองขึ้นไปบน นะครับเก้าแอดมองลงล่าง ตามนี้ หกแอดมองขึ้นบน ศูนย์แอดมองลงล่าง ก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สองหกหกสองนี่จับอย่างนี้เลยเดี๋ยวดูว่าจะจริงอย่างที่แอดพูดไหมนะครับ ตามนี้ ถอยลงมาอีกถอยลงมาถอยลงมานะครับ ถอยลงมา งวดที่ผ่านมา นี่ ดูดีๆก็มีโชคนี่เจ็ดเจ็ดเก้าสองสามเด่นสองเก้าหกศูนย์หนึ่ง เข้าอะไร เข้าสองล่างเข้าหกบนเอ้ยเข้าเก้าบนนะครับหกไม่เข้า นะครับ เด่นห้าเข้าสองตัว อันนี้ตัวดับ ไม่ต้องไปมองนะครับเนี่ย ตัวเด่นผิดนะครับ เนี่ยที่แอดกาไว้เนี่ย คือตัวตัวไม่มาตัวไม่น่ามาเห็นไหมล่ะ ก็ไม่มาจริงๆ fc นะครับ และแอดบอกว่าสองมาเห็นไหมแล้วก็มาจริงๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ย แอดบอกสองมาแล้วก็มาจริงๆเนี่ยสองสามเนี่ย เนี่ย แต่แอดบอกหกขึ้นบนไม่มานะครับ ตามนี้เอางวดใหม่นะครับงวดใหม่ ห้าสองเจ็ดแปดหก นะครับหกกับสอง เนี่ยจับกันเลยเนี่ย นะครับบน หกสองสองหกนะครับแค่นี้เลย งั้นนี่ก็ถอยหน่อยอ่ามาดู หมดแล้วนะครับมีแค่นี้แหละนี่นะครับของใบตรวจจักรเพชร ประมาณนี้ ถ้าพิสูจน์นะครับหนึ่งกุมภาเนี่ยเลขมีต้องมานะครับสามหกเจ็ดแปด สามหกเจ็ดแปด สามนี่แอดกาวขอกากบาทนะครับทั้งบนทั้งล่างไม่มี นะครับ สามไม่มีทั้งบนและล่างนะครับแอดกากบาทออกไปเลย เดี๋ยวดูกันว่าใช่หรือไม่ที่แอดพูดนะครับ ก็เหลือหก เจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปดแอดเต็งหก นะครับเต็งหก ขึ้นบน นะครับนี่หก งวดที่เราก็ผิดงวดนี้ก็ต้องเข่าแล้วนะครับ หกบน นะครับ อย่างนี้เลย อย่างที่แอดจับให้นี่หกสองสองหกนี่อย่างนี้เลยนะครับ แอดฟันไปที่หกวิ่งลูดหกยังได้เลย fc นะครับสองกับหกเนี่ยวิ่งลูดได้เลยนะครับบน รับประกันแอดวางงั้นนะ ส่วน fc เชื่อหรือเปล่าใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสูตรล็อกสำเร็จนะครับล็อกโคดแมนเขาบอกงั้น ถูกทั้งปีเขาว่าเอาดูไหมล่ะ ดูเอาดูสักหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้ดูเออเอานี่ นะครับ ล็อกโคดแมน แคปได้ก็แคปเลยนะ fc เอาสามสองหนึ่งเอาแคปส่วนตัวแล้วเดี๋ยวจะให้แคปทั้งทั้งใบ นะครับ เอาแคปเลย ตามนี้ เรียบร้อยนะครับ เอามาดูเอาเหล็กดับสักหน่อยที่เขาว่าเดี๋ยวมี fc บางท่านก็ชอบ นะครับแต่แอดมองผ่านเอา แคปได้แคปเลยนะครับสามสองหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะว่ามาให้ fc ดูกัน <laughs> นะครับ แต่แอดต้องถ่ายให้เต็มหน้าให้อยู่แล้วนะครับ fc ก็ไปดูกันเอง แต่นี่ให้แคปตัวตัวเองตัวตัวตัวใหญ่ๆ ตามนี้นะ fc ประมาณนี้ นะครับเสร็จเรียบร้อยในการรีวิวใบตรวจจักรเพชร นะครับ คลิปต่อไปของคัมภีร์นะครับ โปรดรอเลย fc นะครับ อ้าว แคปนะครับสาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้านะครับด้านหน้า สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ fc ที่เข้ามาชมช่อง แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้เนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวตอนกลางวันร้อนกลางคืนหนาวเย็นนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ fc นะครับขับรถขับขี่ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับทั้งไปทำงานและกลับมาพักผ่อนที่บ้านนะครับซื้อเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลรางวัลที่หนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนใน fc คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม